ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้มาแถลงในสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของวัคซีน และเรื่องที่สองจะเป็นประเด็นที่ทางท่าน โฆษกสบคท่านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน ได้มีการแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลไปเมื่อตอนกลางวันนะครับว่า เราพบ การติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สายพันธุ์อินเดีย แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็จะมาแถลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับงั้นผมขออนุญาตเริ่มประเด็นแรกก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนทางเลือก ก็ขออนุญาตนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า รัฐบาลได้มอบให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการ จัดหาวัคซีนมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อป้องกันควบคุมโรค และก็ลดอัตราการป่วยการตายของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน โดยการฉีดวัคซีนเป็นไปตามความสมัครใจโดยไม่คิดมูลค่า อันที่สอง ขณะนี้เราก็ทราบอยู่นะครับว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยยังมีความต้องการสูงและมีการขาดแคลนทั่วโลกยังไงก็ตามครับโดยการเร่งรัด ของทางท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการจัดหาวัคซีนมาล่วงหน้าก่อนแผนหลักดำเนินการ ซึ่งแผนการกระจายวัคซีนที่เป็นแผนหลักของประเทศไทยวันนี้มีการประชุมสบคที่มีท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เป็นประธานการประชุมได้เห็นชอบในแผนการกระจาย แผนการฉีดวัคซีนในการกระจายไปจังหวัดต่างๆเรียบร้อยแล้วแผนหลักของเราจะเริ่มในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนหลักร่วมกับวัคซีนอื่นๆที่กำลังจัดหาเพิ่มเติม ยังไงก็ตามครับในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาสามเดือนที่ผ่านมา มีสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในหลายจังหวัดของประเทศไทยกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ดำเนินการหาวัคซีนมาเพิ่มเติมและกระจายไปยัง จังหวัดต่างๆทั่วประเทศทั้งหมด สองจุดหก ล้านโดส แล้วก็มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว สองจุดห้า ล้านเข็มนะครับก็จะเห็นว่าศักยภาพการฉีดของประเทศไทยมีจำนวนมากนะครับหลายท่านอาจจะเห็นว่าการฉีดวัคซีนยังค่อนข้างน้อย แต่ในมุมกลับกันนะครับอันนี้เป็นการฉีดก่อนแผนหลักในการดำเนินงานและตอนนี้เรามีวัคซีนมากขึ้น เมื่อมีการดำเนินการตามแผนหลักในเดือนมิถุนาคาดว่าเราจะสามารถฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นในหลายเท่านะครับ อันที่สองก็ยังมีหลายท่านสอบถามนะครับเกี่ยวกับ ภาคเอกชนสามารถนำวัคซีนเข้ามาได้หรือไม่ผมขออนุญาต เรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขณะนี้มีวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนแบบใช้ในภาวะฉุกเฉินโดยสำนักงานคณะ และอื่นๆ เพราะฉะนั้นวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ บริษัทเอกชนต่างๆ ที่ได้รับการจดทะเบียนกับอย.ก็สามารถจัดซื้อจัดหามาจำหน่ายหรือกระจายในประเทศไทยได้ แต่ที่ผ่านมาบริษัทผู้ผลิตวัคซีนส่วนใหญ่ อยากจะขายให้กับภาครัฐโดยตรง จะไม่มีการขายให้กับภาคเอกชน ซึ่งเป็นสิทธิ์ของบริษัทผู้ขายนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นข้อบังคับของภาครัฐ เพราะฉะนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน คณะกรรมการ ที่ทางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านผอ.สบค.ได้ตั้งขึ้น ก็มีการมอบหมายให้กับองค์การเภสัชกรรม เป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับภาคเอกชนในการเจรจาต่อรองนำวัคซีนขึ้นมา อันจะเห็นว่ารัฐบาลไม่เคยปิดกั้นภาคเอกชนในการนำวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนแล้ว มาขาย ให้กับพี่น้องประชาชนในประเทศไทยนะครับ รวมถึงยัง มอบองค์การเภสัชให้พยายามเอื้อ อำนวยในความสะดวกในการจัดหามาเพิ่มเติมนะครับ ประการที่สามนะครับ ก็มีข่าวดีนะครับ ว่าขณะนี้มีหลายบริษัทที่มีการเจรจา กันว่าจะนำวัคซีนเข้ามาสู่ประเทศไทย ส่วนใหญ่ นอกจาก แอสตราเซเนกา กับซิโนแวค ที่เราเอาเข้ามาแล้ว อีกหลายบริษัทเวลาเจรจาก็จะส่งมอบให้เราได้ประมาณไตรมาสสี่ ก็คือเดือนตุลาเป็นต้นไป แต่จากการเจรจา อย่างเข้มข้นนะครับ ก็มีข่าวดีว่าหลายบริษัท ก็เริ่มนำวัคซีนจากแหล่งอื่นๆมาให้กับประเทศไทย ก็ขออนุญาตนำ ข้อมูลข่าวสารมาเผยแพร่นะครับ แล้วก็รอฟังข่าวดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้วัคซีน อีกหลายยี่ห้อเข้ามาในรายละเอียดผมคงขออนุญาตว่าเมื่อมีความชัดเจนจะเอามาจัดเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประการสุดท้ายครับ เรื่องจัดซื้อวัคซีน ถ้าพี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารก็คงเห็นว่าเราก็มีการแจ้งมีการแถลง ถ้าว่าจะนำวัคซีนเข้ามาเมื่อไหร่ วัคซีนมาถึงประเทศไทยช่วงไหน มีการออกเอกสารรับรองการผลิต lot release อะไรอย่างไร รวมถึงราคาด้วย ก็จะเห็นว่าในเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนเนี่ยเรามีการเปิดเผยข้อมูลกับพี่น้องประชาชนมาเป็นระยะนะครับ โดยความโปร่งใสนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของวัคซีนนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่ง ที่วันนี้ท่านโฆษกสบคได้แถลงหลังจากประชุมสบคไปเมื่อกลางวันที่ผ่านมานะครับ ก็คือมีการค้นพบ ผู้ติดเชื้อ ในประเทศไทย ในสายพันธุ์ที่ผมก็จะใช้คำว่าสายพันธุ์อินเดียแล้วกันนะครับ ถ้าตามศัพท์วิทยาศาสตร์จะเรียกสายพันธุ์ บี จุดหนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดจุดสอง ค่อนข้างยาก ก็ขออนุญาตใช้คำง่ายๆแล้วกันนะครับ ว่าเรื่องของสายพันธุ์อินเดีย ในเรื่องของสายพันธุ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เราก็พบว่าเชื้อนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวมันเองตลอดเวลา หรือถ้าตามศัพท์ง่ายๆ เรียกว่ามีการกลายพันธุ์ตลอดเวลา จากสายพันธุ์ดั้งเดิมที่เราพบที่ประเทศจีนเมืองอู่ฮั่น ขณะนี้มีการกลายพันธุ์ไปหลายสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์การกลายพันธุ์ที่เราจะให้ความสนใจก็คือ หนึ่ง กลายพันธุ์แล้วมีการแพร่ระบาดได้ง่ายขึ้น สอง กลายพันธุ์แล้วทำให้ความรุนแรงของโรคมากขึ้น เสียชีวิตมากขึ้น สาม กลายพันธุ์แล้ว ทำให้การใช้วัคซีนไม่มีประสิทธิภาพหรือป้องกันโรคได้ไม่ดีนะครับ สายพันธุ์ที่ทั่วโลกพูดถึงและกำลังจับตาดูอยู่ก็จะมี หนึ่ง สายพันธุ์อังกฤษ สอง สายพันธุ์อินเดีย สาม สายพันธุ์บราซิล สี่ สายพันธุ์แอฟริกาใต้ ถ้าใครติดตามข่าวสารเมื่อเช้าก็จะมีคนพูดถึงสายพันธุ์สิงคโปร์ นะ ซึ่งขณะนี้กำลังมีการระบาดที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งประเทศสิงคโปร์ปฏิเสธข่าวนี้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฟังข่าวสารเรื่องสายพันธุ์ก็พยายามติดตามข้อมูลที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนจะสะดวกและก็เข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ สายพันธุ์ ที่ผมเอ่ยขึ้นมา สี่ สายพันธุ์ ไม่ว่าทั้งอังกฤษ อินเดีย บราซิล แอฟริกาใต้ เป็นสายพันธุ์ที่ประเทศไทยโดยกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับมหาวิทยาลัยห้องปฏิบัติการต่างๆ มีการถอดรหัสพันธุกรรม และก็รวบรวมข้อมูล รวมถึงใช้หลักระบาดวิทยาในการอ้างอิง สายพันธุ์ที่มีการระบาด ในบ้านเราขณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์อังกฤษ อย่างที่เราทราบนะครับ สายพันธุ์อังกฤษการแพร่กระจายเชื้อของมันจะเป็นไปได้อย่างความรวดเร็วมากกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมที่ประเทศจีนนะครับ ประการที่สองเราก็พบสายพันธุ์ที่ระบาดนอกจากสายพันธุ์อังกฤษแล้ว ยังมีอีกหลายสายพันธุ์นะครับ ส่วนใหญ่เรียกสายพันธุ์ G แล้วก็สายพันธุ์ดั้งเดิมมีบ้างเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์อังกฤษ ส่วนสายพันธุ์อินเดียนะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังระบาดมากในอินเดีย ก็มีการค้นพบในหลายประเทศ ประเทศหนึ่งที่มีการถอดรหัสพันธุกรรมและค้นพบมากก็คือประเทศอังกฤษนะครับ รวมทั้งรอบบ้านเราก็จะมีประเทศมาเลเซีย แล้วก็ล่าสุดที่มีการระบาดที่สนามบินชางฮีประเทศสิงคโปร์ ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าเป็นสายพันธุ์อินเดียนะครับ ส่วนที่ประเทศเมียนมากับทวีปกัมพูชายังมีข้อมูลในการถอดรหัสพันธุกรรมที่ค่อนข้างจำกัด แต่ก็เชื่อได้ว่าอาจจะมีสายพันธุ์อินเดียอยู่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็มีโอกาสที่จะมีสายพันธุ์อินเดียหลุดลอดเข้ามา แล้วก็มาแพร่ระบาดในประเทศไทยได้ ก็จะมีการจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ รวมทั้งล่าสุดนะครับ จากการที่ทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆ เราก็พบการแพร่ระบาด ของโรคโควิด สิบเก้า ที่แคมป์คนงานที่หลักสี่นะครับ แล้วก็มีการนำตัวอย่างทั้งหมด หกสิบเอ็ด ตัวอย่าง ไปตรวจหาสายพันธุ์ ก็พบว่าเป็นสายพันธุ์ที่ตรงกับสายพันธุ์อินเดียอยู่ สิบห้า ตัวอย่าง นะครับ ก็คือ สิบห้า คน ในจำนวนนี้เป็นเพศชาย เจ็ด คน เพศหญิง แปด คนนะครับ อายุเฉลี่ย สี่สิบหก ปีนะครับ ทั้ง สิบห้า รายขณะนี้ ส่วนใหญ่อาการน้อย แล้วก็ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ส่วนใหญ่อาการน้อยก็ยังปกติดีนะครับ ในจำนวน สิบห้า ตัวอย่างนี้เราพบว่าเป็นคนงานที่อยู่ในแคมป์ก่อสร้าง สิบสอง คน ส่วนอีก สาม คนเป็นผู้สัมผัสโรคร่วมบ้านกับคนในแคมป์คนงานนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คงจะต้องมีการดำเนินการ ในการสอบสวนควบคุมโรค แล้วก็มีการเร่งรัดติดตามไปทั้ง สิบห้า รายนี้นะครับ ว่าขณะนี้อาการเป็นอย่างไร แต่ที่เบื้องต้นได้รับรายงานว่าส่วนใหญ่อาการเล็กน้อยไม่รุนแรง ก็จะมีการติดตามผู้สัมผัสเพื่อตรวจสอบข้อมูลอย่างเข้มข้นต่อไปนะครับ ประการที่สอง สายพันธุ์นี้ที่เรามีข้อมูลมากที่สุด ก็จะเป็นข้อมูลจากประเทศอังกฤษ จากหน่วยงานที่เรียกว่า Public Health England ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการควบคุมโรคในประเทศอังกฤษ ข้อมูลที่ได้นะครับ เกี่ยวกับสายพันธุ์อินเดียที่ประเทศอังกฤษเจอเหมือนกันรายงานมาว่าสายพันธุ์นี้การแพร่กระจายโรคของมันเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากสายพันธุ์อินเดีย ก็แปลว่าสายพันธุ์อังกฤษกับสายพันธุ์อินเดียความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อไม่แตกต่างกัน ประการที่สองความรุนแรงของโรคนะครับ จากข้อมูลในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลที่บ่งชี้ว่าโรคนี้สายพันธุ์อินเดียมีการรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์อังกฤษนะครับ ประการที่สามเรื่องของการผมใช้คำง่ายๆแล้วกันนะครับ การไม่ตอบสนองต่อวัคซีนหรือถ้าศัพท์ชาวบ้านเรียกดื้อต่อวัคซีน นะครับ ก็พบว่าสายพันธุ์อินเดียยังไม่ดื้อต่อวัคซีน โดยเฉพาะวัคซีนหลักที่เรากำลังจะใช้อยู่ก็คือแอสตราเซเนกา ยังสามารถป้องกันสายพันธุ์อินเดียรวมถึงสายพันธุ์อังกฤษได้ ตัวอย่างที่เห็นอย่างดีก็คือประเทศอังกฤษเขาใช้วัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นหลัก ก็ปรากฏว่าการระบาดของเขาลดน้อยลง ทั้งที่อังกฤษมีทั้งสายพันธุ์อินเดีย และก็สายพันธุ์อังกฤษอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้รับ ตรวจสอบ แล้วก็เป็นข้อมูลที่วิชาการที่ได้รับมานะครับ ก็คงนำเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับหลายหน่วยงานโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการควบคุมโรคในเขตกรุงเทพมหานครกำลังติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด รวมทั้งจัดทีมลงไปสนับสนุนทางกรุงเทพมหานครในการควบคุมโรคในการติดตามผู้สัมผัส รวมทั้งการตรวจ ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก รวมถึงสนับสนุนการรักษาพยาบาลในจุดต่างๆนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ และหากมีข้อมูลอะไรที่เพิ่มเติมก็จะนำเรียนพี่น้องประชาชนเป็นระยะครับ ขอบพระคุณครับ
กักตัวไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน